เสริมแหนบคืออะไร ทำไมรถกระบะถึงต้องเสริมแหนบ และทำแบบนี้จะมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับผู้เชี่ยวชาญด้านยานยนต์ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เริ่มจากทำความรู้จักกับแหนบของรถกระบะ
แหนบมีหน้าที่รองรับน้ำหนักก่อนที่จะส่งผมไปที่แชสซีรถแหนบกับช็อคอัพและแชสซีมันอยู่ด้วยกันเพราะรถปิกอัพมันมีแชสซีหรือโครงรถถ้าเปรียบเป็นร่างกายมนุษย์ก็คือโครงกระดูกนั่นแหละอันนี้คือแหนบที่อยู่ใต้ท้องนะครับจะเป็นจุดรองรับเพลาล้อหลังเพราะฉะนั้นน้ำหนักที่กดต่างๆเนี่ยแหนบจะเป็นตัวรองรับแล้วถึงไปที่ส่งไปที่เพลาสรุปแหนบก็คืออุปกรณ์ที่ทำหน้าที่รองรับน้ำหนักบรรทุกเป็นหลักครับ
แหนบในรถกระบะทุกคันมีขนาดและจำนวนเท่ากันไหมครับ
ก็ส่วนใหญ่แล้วอยู่ที่ประมาณ 7-8 แผ่น standard ทั่วไปมาตรฐานทั่วไปแต่บางคันเนี่ยเนื่องจากใช้แผ่นแหนบที่มีคุณภาพดีอาจจะลดขนาดลงได้ขึ้นอยู่กับการออกแบบของแต่ละบริษัทครับว่าจะให้น้ำหนักรถคันนี้บรรทุกได้เท่าไหร่เขาจะออกแบบมาเพื่อแต่ละยี่ห้อครับ
ในเมื่อรถกระบะทุกคันมีแหนบบรรทุกมาจากโรงงานอยู่แล้ว จะมีเหตุผลอะไรที่เราต้องไปเสริมแหนบอีกล่ะครับ
การเสริมแหนบเนี่ยมีเรื่องเดียวคือเรื่องของการเพิ่มน้ำหนักบรรทุกไม่ว่าจะเป็นผักเป็นรถคอกต่างๆที่ทรงสูงใช่ไหมครับเขาต้องการน้ำหนักบรรทุกที่จำนวนเที่ยวที่ทำได้มากขึ้นบรรทุกสินค้าได้มากขึ้นก็จะเป็นการคุ้มต่อการวิ่งต่อเที่ยวมากกว่าเห็นไหมครับเพราะเขาอยากได้เอาไปใช้งานที่ตรงตามวัตถุประสงค์เขาโดยหลักๆแล้วคือการเสริมแหนบคือต้องการบรรทุกของหนักๆเพิ่มขึ้นนั่นเองเนื่องจากกฎหมายแล้วเปิดช่องไว้ให้
กฎหมายกำหนดน้ำหนักบรรทุกของรถกระบะไว้ที่เท่าไหร่ครับ
จริงๆน้ำหนักบรรทุกตามกฎหมายนะครับอย่างรถกระบะขนาด1ตันที่เราเห็นกันอยู่ในปิกอัพเนี่ยสูงสุดเนี่ยได้ถึง 9,500 กิโลกรัมหรือ 9.5 ตันรถ6ล้อได้ถึง 15 ตันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนี่คือช่องว่างสิ่งที่ว่าจึงมีผู้ใช้รถที่เป็นคอกต่างๆเนี่ยหรือรถปิกอัพรถ6ล้อ4ล้อเนี่ยจึงสามารถนำไปเสริมแหนบเพื่อรองรับน้ำหนักบรรทุกได้มากขึ้น
แล้วการเสริมแหนบเพื่อเพิ่มน้ำหนักบรรทุกแบบนี้ผิดกฎหมายไหมครับ
ถามว่าผิดกฎหมายไหมไม่ผิดเพราะน้ำหนักเขาไม่เกิน 9.5 ตัน
ในการเสริมแหนบเขาทำอะไรกับช่วงล่างของรถบ้างครับ
การเสริมแหนบเนี่ยก็จะมีเรื่องของการยกสูงเสริมแหนบและเสริมโช้คอัพเสริมแน่นอนว่าพอยกสูงคือซุ้มล้อกับตัว body รถตัวซุ้มล้อนะครับกับตัวยางเนี่ยจะยิ่งสูงขึ้นเพราะน้ำหนักที่กดลงมาเนี่ยจะทำให้ซุ้มล้อลงมาเบียดกับยางเพราะฉะนั้นการเสริมแหนบทำให้รถสูงขึ้นพอสูงขึ้นก็จะมีช็อคอัพมาเสริมเพราะเป็นตัวเหนี่ยวรั้งเพื่อให้เกิดการ support ในเรื่องของแรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้น
และแหนบที่นำมาเสริมก็มีหลากหลายประเภท ซึ่งแปรไปตามวัสดุและงบประมาณ
มันมีการเสริมแหนบทั้งหลายๆรูปแบบมีแบบบาง 6-16 มิล อีกชนิดคือ 16 มิลขึ้นไป แต่แหนบที่เขาเริ่มนิยมกันมากขึ้นที่พอคนที่เริ่มมีงบประมาณในการที่ไปเสริมแหนบก็เริ่มใช้แหนบของเมืองนอก 1 บาง 2 คือเรื่องของความทนทานมีมากกว่า และรองรับน้ำหนักได้ดีกว่า แล้วก็ทำให้รถเนี่ยมีการยึดเกาะถนนหรือทรงตัวได้ดีกว่านะครับ เกิดแรงเหวี่ยงแรงโยนเนี่ยน้อยกว่าแหนบที่เราเห็นอยู่
การปรับแต่งช่วงล่างด้วยการเสริมแหนบมีข้อดียังไงบ้างไหมครับ
ข้อดีของการเสริมแหนบอย่างเดียวเลยครับ เรื่องน้ำหนักบรรทุกครับ
แล้วข้อเสียล่ะครับ
รถจะได้กระด้างขึ้น โยนมากขึ้น ท่านอย่าลืมว่าผลที่ตามมาคือลูกปืนดุมล้อ รถที่เสริมแต่แหนบอย่างเดียวนะครับ แล้วใช้ลูกปืนชุดเฟืองท้ายเดิมแล้วกันนะชุดคานท้ายเดิมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาก็คือน้ำหนักบรรทุกมันลงที่เพลาล้อทั้งหมด เพราะน้ำหนักกดมากๆเป็นไงครับ เพลาล้อมีโอกาสขาด ลูกปืนจะไปเร็ว บางคันนี่ถึงเห็นว่าล้อหลุดเลยก็มีนะครับ ล้อเพลาขาดเลยก็มี
และอาจารย์ยังได้ให้คำแนะนำสำหรับผู้ที่สนใจการเสริมแหนบเพื่อเพิ่มน้ำหนักบรรทุก
อย่าลืมว่าการเสริมแหนบเป็นการดัดแปลงสภาพรถต้องไปให้วิศวกรตรวจสอบไหมต้องวิศวกรระดับสามัญวิศวกรด้วยนะครับ ข้อควรระมัดระวังในการขับขี่ให้มากกว่าเดิม เพราะอย่าลืมว่ารถเสริมแหนบทุกอย่างเปลี่ยนหมด ช่วงล่าง ระบบรองน้ำหนัก ระบบบังคับเลี้ยว ระบบเบรกต้องเผื่อระยะทางเบรก น้ำหนักที่บรรทุกมากขึ้น ระยะทางเบรกต้องมากกว่าเดิม
และที่สำคัญเลือกร้านดัดแปลงและติดตั้งที่ได้มาตรฐาน
การเสริมแหนบนะครับมีหลายร้านมากมายในบ้านเรานะครับ ก็สังเกตว่าแน่นอนนะครั้งแรกเราก็คงเข้าเว็บไซต์ดูการรีวิวก่อน ดูจากเว็บไซต์ก่อนได้ครับ 2 ไปดูจากของจริงดูหน้างาน หรือคนที่เอารถมาแก้คุยกับเขาเลยครับ มาแก้งานมา 3 รอบแล้วอย่างเงี้ยไม่ไหวเหมือนกันครับ แสดงว่าไม่จบไม่ต้องรีบครับ เงินอยู่ในกระเป๋าเรา เพราะฉะนั้นวิ่งไปแล้วสังเกตดูหน้าร้านไป 2 รอบผ่านทุกใกล้ๆผ่านลองมีเวลาก็วิ่งผ่านดูไอ้ร้านนี้ไม่มีคนเข้าเลย อันนี้เขาคงอยากแนะนำว่าไปหาร้านอื่นที่มีคุณภาพที่ดีกว่าครับ
ก่อนดัดแปลงรถยนต์อย่าลืมคำนึงและศึกษาให้รอบคอบเพื่อความคุ้มค่าเหมาะสมและปลอดภัยนะครับคุณผู้ชมสามารถสแกน QR Code นี้เพื่อติดตามข้อเท็จจริงเกี่ยวกับยานยนต์หลากหลายตอนได้จาก playlist ชัวร์ก่อนแชร์ Motor Check ใน YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์